อ่ะไปที่พังงาช่วงนี้พังงาตั้งแต่ได้ประชาสัมพันธ์จังหวัดคนไม่นี่ข้าวเยอะนะครับ <laughs> แต่ว่าครับที่ห้องประชุมโรงแรมภูงาอำเภอเมืองพังงาครับนายเอกรัฐลีเส้นนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดพังงากล่าวเปิดกิจกรรมเติมไฟเติมฝันครอบครัว To be number one ก้าวไปด้วยกันก้าวไปได้ไกลเพื่อให้การดำเนินงาน To be number one เป็นไปอย่างเข้มแข็งมีประสิทธิภาพประสิทธิผลที่ยั่งยืนนะครับ โดยที่จังหวัดพังงาครับได้ดำเนินงานโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี To be number one มาอย่างต่อเนื่องโดยนำมาใช้เป็นกลไกในการขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดซึ่งได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนทุกคนจากการดำเนินงานอย่างเข้มแข็งทำให้จังหวัดพังงาเกิดการขับเคลื่อนโครงการ To be number one ทั้งแปดประเภทมีผลงานเชิงประจักษ์สามารถปรับเปลี่ยนให้แก่เด็กเยาวชนมีพฤติกรรมเชิงบวกมีจิตอาสากล้าแสดงออกในสิ่งที่ตนเองชอบและสามารถเป็นผู้นำที่ดีให้แก่เพื่อนสมาชิกได้โดยไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดสามารถพัฒนาศักยภาพสู่การแข่งขันระดับภาคและระดับประเทศได้นะครับ
สำหรับเครือข่าย To be Number One ทุกประเภทค่ะมีการรวมกิจกรรมในครั้งนี้มากว่าร้อยคนเลยทีเดียวค่ะและก็ได้รับเกียรตินะคะจากอาจารย์สันติสุขสันติสารศาสนกุลนะคะอ่าขออภัยค่ะสันติสารศาสนสุขผู้เชี่ยวชาญสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานซึ่งเป็นคณะกรรมการตัดสินการประกวดผลการดำเนินงาน To be Number One ทั้งในระดับภาคและก็ระดับประเทศได้เป็นวิทยากรในครั้งนี้ด้วยค่ะกิจกรรมดีๆส่งเสริมกันต่อไปนะ
อืม ครับ